สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ออกมาเดินออกกำลังกายชมธรรมชาติ นี่คือทุ่งข้าวโอ๊ตนะคะ อืมไม่แน่ใจว่าข้าวโอ๊ตหรือว่าข้าวสาลี แต่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าก็สวย โอ้ เหมือนฝนกำลังจะมานะคะ